น้องไปไหนต่อไหมอะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ ไปไหนต่อเปล่า
ใครถามใครอ่ะ
ถาม ถามถามน้องชุดนอนอะถามน้องชุดนอน
ไม่รู้ครับ
อืมไปนอนไหม <laughs> เสียงง่วงมากเลย
สวัสดีชาว ทุกคนนะฮะ ที่ผมมาวันนี้ก็เสริมเนื่องมาจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันลอยกระทง และก็ทางแอดมิน Victory เราเนี่ย ได้จัดกิจกรรมลอยกระทงขึ้นมาให้ชาว อัลฟาได้ลอยกระทงกันนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ลอยกระทง หรือว่าลอยข้างนอกมาแล้ว อยากมาลอยข้างใน ไม่ว่าจะลอยกับเพื่อน กับครอบครัว ลอยกับแฟน หรือว่าลอยกับกิ๊ก ก็สามารถมาลอยกันได้นะฮะ ลอยกระทงแน่นอนอยู่แล้วทุกคนต้องมีการขอพรอธิษฐาน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อขอพร และลอยกระทงเสร็จแล้ว ก็เป็นอันเสร็จ ปะ อ่ะล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ่า หลังจากลอยกระทงเสร็จแล้ว
โอ้ยสองคนนี้
ก็จะได้กล่อง
แปด อันเนี้ย
อัลฟาลอยกระทงบล็อกนะฮะ เป็นสิ่งที่ได้จากการลอยกระทงเท่านั้น งั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำ กระทงของอัลฟาไปกันเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่
อันดับแรกที่เราต้องมีเลยนะฮะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือ มีดตัดกล้วย อย่างที่สอง แฉลงงัดศพ อุปกรณ์สามารถซื้อได้ที่ ร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่น ได้เลยนะครับ ราคาชิ้นละห้าร้อยบาท เมื่อซื้ออุปกรณ์ครบแล้วก็ไปทำกระทงกันเลย ที่แรกที่เรามาเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ตัดต้นกล้วยนะฮะ เอาไว้ทำกระทง ใช้อุปกรณ์ในกระเป๋าก็คือ มีดตัดกล้วย แล้วก็ทำการตัดกล้วยเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปต่อกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่โพกล้วยนะครับ ที่เราไปตัดกล้วยมา เราก็จะได้ ใบตองกับลำ ที่ใช้ในการทำกระทง ที่ต่อมาที่เรามานี่ก็เป็นที่ขุดศพนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือชะแลง ที่ขุดศพ ส่วนวิธีการใช้ก็คือ หยิบชะแลงขึ้นมา แล้วก็กดติ๊กถูกในกระเป๋านะฮะ แล้วก็จะเห็นกล่องแบบนี้ แล้วทำการกด E ครับผม เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ศพ เอาไว้ทำกระทงแล้วนะฮะ ส่วนทำยังไงต่อ ตามผมมาเลยครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ process ศพนะฮะ ซึ่งจะได้ ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้นะครับผม แล้วก็มีคนทำอยู่ด้วย
เย้ได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ
นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ process ศพ เอาไว้ทำกระทงนะครับผม จะพาไปดูโต๊ะครับเลยครับผม เมื่อเราได้ครบแล้ว เราก็มาทำการกระทงกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟนะครับ สามารถมาดูได้เลย ว่าใช้อะไรบ้างในการทำกระทง เมื่อคราฟเสร็จแล้ว เราก็ไปลอยกระทงกันเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ลอยกระทงของ Alpha Wolf นะครับ ลอยกระทงเราจะได้กล่อง ลอยกระทงบล็อก ซึ่งจะมีรางวัลใหญ่ก็คือ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ และของรางวัลอีกมากมาย อย่าลืมมาลอยกระทงกันนะครับ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ